ก็สวัสดีนะครับ ผม Puppuppuan นะครับ อยู่เกม Slamdunk นะครับ วันนี้นะครับจะมี gameplay เป็น Akagi Adv ปลุกเก้าซึ่งเข้ามาเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว ก็เรื่องการอัพพรสวรรค์ เอ่อผมตัดสินใจยากนะว่าจะแนะนำว่าอัพอะไรดี เพราะงั้นเนี่ยจะบอกแล้วกันนะว่าแต่ละท่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะแล้วก็ไปตัดสินใจในการอัพเอาเองแล้วกันนะครับ ซึ่งการอัพพรตัวละครนี้ก็ไม่ยากนะ เพราะว่าใช้เอ่อบัตรเขาเรียกอะไรบัตรฝึกแดงอะนะครับเอาในการแลก เพราะงั้นเนี่ยไม่ไม่แพงนะในการอัพพรอาคางิ โอเค ก็อันแรก อันแรกเนี่ยจะเป็นเอ่อเรื่องของการตบบอลแล้วเอ่อโยนตบไปให้เพื่อนตบไปทางเพื่อนครับ ก็คือจะได้ turn เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งจะมีอัตราการติด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น ต่อมาอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการโพสทำแต้มใต้แป้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเอ่อโพสไกลขึ้นนะครับกว้างระยะกว้างขึ้น อันนี้ก็จะเป็นชูตใกล้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ skill dunk ต่อมานะครับ อันที่สามก็จะเป็นการ block out เมื่อ block out ได้เปรียบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้เป็นการ rebound นะครับ ขออภัย เป็นการ rebound นะครับ ก็คือจะทำให้ rebound ได้ไกลขึ้นนะครับ ซึ่งไกลมากนะครับ skill นี้ อันที่สี่ อันที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ block out แล้วได้เปรียบ แล้วถ้าได้เปรียบเนี่ยก็จะสามารถ tip in ได้นะครับ อันนี้เนาะ ต่อมาช่อง skill แถวที่ห้านะครับ ก็จะเป็นการรับบอล การรับบอลจากเพื่อนนะครับ แล้วก็สามารถหยอดได้ สามารถ dunk ได้นะครับ dunk ไวขึ้น แล้วก็หยอด เอ่อ หยอดตบยากขึ้น แล้วก็สามารถ เอ่อ ที่จะเขาเรียกอะไรอะ เดินวิ่งขอบอลได้ตลอดนะ ไม่เหมือนตอนแรกเนาะที่มันจะต้องอยู่แต่อยู่นิ่งๆนะครับ ถึงจะขอบอลได้อะไรอย่างนี้ พออัพอันนี้มาก็จะสามารถวิ่งวิ่งขอได้นะครับ อะไรประมาณ ต่อมา ulti นะครับ ulti จะเป็นการขอบอล alley-oop นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะแยกกับ ulti ปกติของมันนะครับ ก็คือจะแยกกับอันนี้เนาะ อันนี้คือถือบอล ulti เอง แต่อันเนี้ยจะเป็นรับบอลจากเพื่อนนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเอ่อค่า ulti จะแยกกันก็แบบทำให้เหมือนเรามี ulti สองอันประมาณนั้น แล้วก็อันนี้นะครับเวลารับส่งบอลเพื่อนอะไรเงี้ยภายในสามวินะครับ จะวิ่งเข้าแป้นได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ไม่ไม่วิ่งเข้าแป้นหรอกคือวิ่งวิ่งอ่ะเร็วขึ้นนะครับในสามวิซึ่งก็เร็วมากนะเร็วมาก เออแล้วก็เพิ่มระยะบล็อกอะไรด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับพรสวรรค์ Akagi ครับ ต่อมานะครับเรื่องของ rune นะครับหรือว่าศักยภาพ ก็ผมจะใช้เป็น rune ชุดใกล้ rebound พลังก็เป็น rune นี้เลยนะ ก็สีเหลืองเนี่ยเป็นชุดใกล้ rebound สีฟ้าเป็นพลังงานพลังงานสะสมสีเขียวเนี่ยเป็น rebound พลังนะครับ ใหญ่ก็ตามนี้เนาะแล้วก็อีกเอ่ออีก rune หนึ่งนะครับซึ่งเอ่อที่ผมเล่นในคลิปเนาะก็จะมีเอ่อที่ทดลองนะครับจะเป็น rune พลังงานนะครับพลังงานเริ่มต้นพลังงานสะสมนะครับก็สีฟ้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพลังงานเริ่มต้นพลังงานสะสมเนาะสีเขียวเนี่ยก็เป็น rebound พลังงานสะสมนะครับซึ่งมันจะได้พลังงานสะสม หกสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานเริ่มต้นฮะยี่สิบห้านะครับแล้วก็ rune ใหญ่จะเป็นแบบเกี่ยวกับ ulti หมดเลยนะครับ ต่อมาเรื่องของแผนนะครับก็แผนเนี่ยผมใช้เป็นแผนสายฟ้าเนาะก็เป็นแผนของเซนเตอร์นะครับปกติเลย status ก็ประมาณนี้นะครับเน้นไปที่แบบเอ่อพลัง rebound อะไรพวกนี้เนาะ status โดยรวมนะครับก็จะอยู่เอ่อเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นค่าพลังก่อนนะครับ อ่าอันนี้นะครับก็จะเป็น status โดยปกติเนาะที่แบบว่าเล่น rune ปกตินะไอ้ status ที่แล้วคือ rune พลังงานนะครับ ก็จะเป็นชุดใกล้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ dunk หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับพลังนะครับสองร้อยเก้า แล้วก็ rebound สองร้อยยี่สิบบล็อกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็ประมาณนี้สำหรับ Akagi Advance นะครับปลุกเก้าเนาะ ก็เดี๋ยวในเกมจะเป็นไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
上等だ。来い。こいつ。なめんなよ。
กินนี้ที่ขึ้นอยู่ความต้องการของเราว่าขาดอะไรคิดให้แล้วก็จริงก็ใช่ครับใช่ ผมจะทำกอลิสามไว้รอรูน เอ โอ้ยกูต้องรอตบสองปะเนี่ย โอ้ย ไอ้หวังข้ามมันไอ้นี่จัง เออสวยสวยสวย
どんどん俺にボールを回せ。
เออ อืม
天才。
เออวิตบง่ายขึ้นเยอะ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยลั่นลั่นลั่นโอ้กูลั่น ห้าปีมีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้ครับ <laughs> ก็ค่อนข้างผิดหวังอยู่เหมือนกัน
バシバシ来い。全国制覇。
แอปปี้ใหม่ advance ก็เก่งนะ เก่งขึ้นเยอะนะครับ เรียบร้อย
負けねえ、負けねえぞ。
สายฟรีอย่างน้อย โอ้สายเติมอย่างน้อยเลยครับ <laughs> โอ้ย
一本じっくり。はっ、来い。嘘。リバウンド、桜木。
อันนี้คือเราเล่นอะไรอ่ะ
ナイスアシスト。
ไม่ได้รอนะ เล่นอยู่
任せろ。
ปั๊บลูกบาสถ้าเอาไปสืบทอดลูกอื่นมันจะหายไปเลยปะ
หายดิ ก็เหมือนแบบว่าซื้อเพื่อแบบว่าเอามาสืบทอดให้ลูกบ้านเราอะ
これが
ไอ้เหี้ยลูกที่ผมเปิดได้แม่งสีไอ้
俺の本当の姿だ。
perk สีทองแม่งเป็นสามแต้มแต่ stat ที่มันให้มาแม่งเสือกให้ middle มา
อ่ะ
容赦するなよ。
อืม
ไม่ผมไม่ได้คาร์ด
อ๋อไม่ใช่
เอส เอส อะไรเลยวะไม่โทโจเต็มกระเป๋าเลยวะนะ
ผมมีเอสหกลูกอ่ะไอ้สีเทาอะเปิดได้บ่อยมาก
どんどん俺にボールを回せ。
ไม่เห็นได้อะไรเลย เกมมันในนี่เปล่าวะที่โกงวะ
อ๋อเก็บเก็บ middle ไว้ได้จินผมยิงสองแต้มอยู่แล้ว
よ全国制覇。
layup hit สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์อยากได้สามแต้มอ่ะกับ steal อ่ะจะทำลูกนี้ให้มิจี้เล่นแล้ว
โอ้ยเดาถูกแต่ตบไม่ถึง
死ぬほど練習してこい。
open close shot รีทิ้ง
ナイスアシスト。
ไหนดูในร้านค้าดิ
เฮ้ย
หาไม่ได้ก็ซื้อจากชาวบ้านด้วย
ulti ulti มันแยกกันนี่ว่างี้ก็เฟี้ยวดิ ulti เล่นรุน ulti ก็เล่นติ
ใช่อันติอาคังงีแยกกัน
ติรัวๆแม่ง โอ้ยแม่นอีก พี่ครับผมมี skin บาสผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วทำไมอะไรเล่นเป็นบาสธรรมดามีสนามหรือเปล่าต้องมีสนามไอ้นี่ด้วยนะ สนามเขาเรียกสนามสูงสุดอะไรพวกเนี้ย
คนที่แม่งขายลูกละห้าพันนี่แม่งบ้าอ่ะ
ไอไอคนไอคนไอคนซื้อไอคนขายไม่เท่าไหร่ถ้าไอคนซื้อซื้อเนี่ย
เลดเลด อาร์ อี เอส นี่คือการรบกวนใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยใน iPad ผมแม่งบั๊กเว้ยถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยจะมองไม่เห็น stat ลูกไม่เห็น
เหมือนกัน
stat ลูกบาส เออ ผมต้องมานั่งปรับภาษาอังกฤษโคตรเซ็ง หกจุดสามเจ็ดอ่ะ ยังไม่มากเท่าไหร่ลูกละห้าร้อยเลยเหรอวะ
อืม
ไอเซกิมันไปซื้อบาสบอลลี่มา
ใช่เหรอแต่อย่างว่าถ้าแบบว่าคนต้องการจัมหรือว่าไอเนี่ยบาสบอลลี่มัน
เออ
มี stack ส้มเยอะไง
บอลลี่มันขายบาสอะไรไปวะ ดังเข้าเป้า steal ติดอุ้ยน่าซื้อมาวะน่าจะเอา steal ติดมือมา
อุ้ย อุ้ยแชทดูดีไอเฮียโคตรโหดว้า
กันรบกวนหกกว่า
อุ้ยวิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วยอุ้ยอุ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว อ้าว
ใครมีบาสเฟียวๆรับซื้อรับซื้อ
นี่ไง นี่ไง จึ๊ก โอ้ยไม่ลง
บล็อกเอาท์สองจุดสี่หก ได้อะไร
เดี๋ยวแต่สามต้องเล่น ไอโซหรือว่าแบบว่าส่งบอลให้เพื่อนทำแต้มรับบอลทำแต้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยเพื่อนก็ต้องเป็นงานแบบส่งไปก็หวังให้เพื่อนแบบช่วยทำแต้มได้อะ คิตตันซูเปอร์สตาร์ทำอะไรได้อะที่ผมแลกมาจาก return เห็นพี่พีบอกว่ามันเป็นเศษชิ้นส่วนของ ของไอ้เนี่ยเออของคิตตันรวมอ่ะมันต้องเอามารวมกันอ่ะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เล่นฟูดาหน่อยครับลังเลอยู่จะเลือกเซนโดหรือฟูดาดีเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อถ้าได้เฟิร์สรอบรอบหน้าจะแบนให้มันไอ้นี่นะครับ
เอากูพูดด่าไปไม่มีบัตรพรนี่ในตู้อะ
ตู้ไหนอ่ะ
ไอ้ตู้สามอะ
ก็ใช่ไง
ไม่มีบัตรพรนะมีแต่ตัว
絶対勝つんだ。
ไม่ผมเห็นเขาบอกว่าเขา
กินสามพรเท่าไหร่ถึงเล่นได้ผมมองว่าตอนตอนนี้น่าจะสักหกสิบเจ็ดสิบเลยอ่ะ
まさか。
พรเต็ม พรเต็มยังโดนตบอยู่เลยปั๊บ
โอ้ยตบไม่โดนเฉยเลย
พูดความจริงออกไป
สวัสดีครับสมาย
ナイスアシスト。
ลงไหม ลง
来い。
อันนี้ advance โกงไหม เรียกว่าเก่งขึ้นแต่ไม่ถึงขั้นโกงอ่ะ
ナイスパス。
เก่งขึ้นเยอะอยู่ มันสะใจดีว่ะพอเล่น ulti อ่ะ โอ้ยแต่ดันไม่ไปเลยวะ
勝つ。
นี่ขนาดเป็นซากุเนี่ยหรือผมไม่ได้ดันโดนวะ
ナイスパス。
โอ้ยแม่งรอ
リバウンド
โอ้ยไม่ได้
王桜木。
โอ้ต้องเดาปะเนี่ย
なめんなよ。
สวย ลงปะเนี่ย
ナイス。
สองแต้ม
しまった。
โอ้ยเพื่อน
俺の実力を見せてやる。どんどんボール回していくぞ。
สวยอยู่
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
อุ๊ย ไม่น่าเลยรอดักอยู่ไอ้งี้สามปลุกพลังขั้นไหนดีครับ เอาจริงๆก็ถ้าได้ถึงขั้นเก้าก็ขั้นเก้าเลยครับมันเก่ง
何？
ปั๊บปลดล็อกสิบสามดอลปะ
กดหมดอะ
ナイスパス。
นี่ เหลือคนรวยว่ะ
แหมตัวเองเยอะกว่าอีก
天才。勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
ไม่โดน ตัวตาอ้วน advance เป็นไงบ้างเก่งครับเก่งขึ้นนะครับเก่งขึ้นเยอะ
まさか。
วิ่งเร็วขึ้นตลอดทั้งเกมไหมตอนนี้ผมเงื่อนไขของมันคือวิ่งเข้าแป้นอะนะครับต้องวิ่งเข้าแป้นนะเด็กถึงจะเร็วเนี่ยเห็นว่าไม่เร็วเนี่ยพอวิ่งออกมาก็ไม่เร็วละ เนี่ยต้องวิ่งเข้าแป้นอะ
อัพบาสพวกเกรดบีเอาไปทำอะไรได้สีเขียวอะ
รีทิ้ง
เอาไปอัพก็ไม่ได้ด้วยรีทิ้งอย่างเดียว
ก็คงงั้นแหละ
ナイスパス。全国制覇
แย่จัง
ก็มัน status มันดีไหมมันส้มไหมล่ะถ้าส้มก็เอาไปเอามาใช้ได้ถ้ามันไม่นี่ก็รีทิ้ง
ลูกสีเขียวมี status ส้มด้วยเหรอไอเกรดต่ำสุดอะ
มีมีมี มีโอกาสมีโอกาส
โอ้โห
แต่แต่โอกาสน้อยกว่า
แม่ นั่งดูกี่ลูกวะเนี่ยล้านลูก
ナイスパス。
สวัสดีครับซิก ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าขออภัยนะครับ
うん、いい感じだ。
อ่านชื่อตัวท้ายอะดิ อางีสามกับ advance อะไรดีกว่าอางีสามครับ
一本だ。
นี่ไงตบบอลเข้ามือเพื่อนนะเฟี้ยววะล่ะ โอ้ แหมได้ส่งเลยนะอืมไม่ส่งเลยนะ
決めてやる。ナイスパス。ありえない。全国制覇。
โอ้ยโดนตบด้วย พี่จินสามผมมีคลาสเอเล่นได้ไหมครับถ้าอันถ้าพรเยอะก็เล่นได้ครับ
คลาสเอ
อืมคลาสเอก็ถ้ามันก็ครบนะ เหลือแค่อันสุดท้ายอันสุดท้ายมันเป็น passive ปะวะ อันสุดท้ายเป็น passive น่าจะเล่นยากอยู่
うん、いい感じだ。
กินห้าปีมาแล้วเหรอน่ากลับไปเล่นจังมาแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
<laughs> ง่อย
ง่อยจัด งอมอ่ะ
さあ、一本だ。
โอ้ย
の実力を見せてやる。
เมียนติเมียนติ
全国制覇。
อืม เฮ้ยฟูจิเมียนติเพื่อนระวัง ระวังโอ้โหตบอย่างไกล
อืม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay Akagi Adv ปลุกเก้านะครับ ก็เป็นตัวที่เล่นสนุก เอ่อไม่แย่นะทำมาไม่แย่นะครับสำหรับตัวละครนี้ คือ ประโยชน์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลังจากที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ulti การขอบอลทำแต้ม เอ่อการวิ่งเข้าไปใต้แป้น เอ่อการ rebound การเอ่อมี tip in อะไรเงี้ยคือค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ใครที่อยากซื้อนะครับก็ไปที่ร้านค้าข้อมูลได้เลยนะครับ คือมันไม่มีกิจกรรมเนาะแต่ว่าสามารถซื้อได้เลยนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบแปด คูปองนี่อันนี้เนาะ ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ก็ตีเป็นเงินก็ประมาณสัก สี่ร้อยห้าร้อย บาท ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ หกร้อยแปดสิบแปด คูปอง ถือว่าไม่แพงนะ ถือว่าไม่แพงนะครับ มาแบบถูกมากก็ค่อนข้างตกใจนิดนึง เรื่องการทำพรก็ไม่ยาก เพราะว่าใช้บัตรไอเศษบัตรเศษบัตรฝึกนักบาสอันนี้ ก็ทำให้มันคือมันหาง่ายอยู่แล้วเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่แพงด้วย สามารถไป ทำกันได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอต่อไปนะจะเป็นคอนเทนต์แบบไหนหรือว่าตัวละครอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ หรือว่าผมผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปตอบกลับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ